ช่วงนี้กันที่จังหวัดแพร่ครับ ได้มีการกำหนดเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยว ตามเส้นทางล้านนาตะวันออก เชื่อมโยง 4 จังหวัดครับ ส่งเสริมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจให้เกิดความยั่งยืน ที่โรงแรมอมรรักษ์ 2 ตำบลในเวียง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ นายสมชัย เลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในการประชุม เพื่อสร้างความเข้าใจและกำหนดเส้นทางการจัดคาราวานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เชื่อมโยงภายใต้โครงการบูรณาการการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้วิถีวัฒนธรรมล้านนา โดยกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 หรือว่าล้านนาตะวันออก ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ และน่าน ซึ่งมีเอกลักษณ์ด้านศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่หลากหลาย อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่งดงามและสมบูรณ์
โดยแบ่งเป็น 2 เส้นทางด้วยกันค่ะ ได้แก่เส้นทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจังหวัดน่าน แพร่ และเส้นทางการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงราย พะเยา การประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมหารือขอความเห็นชอบเส้นทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน แพร่ เพื่อสำรวจและกำหนดเส้นทางเบื้องต้น ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์เส้นทางการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่เหมาะสม และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นผ่านกิจกรรมคาราวาน และการประชาสัมพันธ์เชิงสร้างสรรค์ ผลักดันการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ให้เติบโตอย่างยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ และเพิ่มความน่าสนใจของเส้นทางท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับ ก็เป็นการนำเอา ที่เรื่องของวันรวมน้ำใจกาชาดนะครับ เหล่ากาชาดจังหวัดน่านได้มีการรับบริจาคสิ่งของวันรวมน้ำใจสู่กาชาดน่าน และงานของดีเมืองน่านประจำปี 2568 ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยนางเหมือนใจ วงศ์ใหญ่ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน และสมาชิกเหล่ากาชาดกิ่งกาชาดจังหวัดน่าน จัดงานวันรวมน้ำใจสู่กาชาดน่าน เพื่อขอรับเงินหรือสิ่งของบริจาคนำไปสมทบทุนดำเนินงานตามพันธกิจ ซึ่งสิ่งของที่ได้รับการบริจาคในครั้งนี้จะนำไปเป็นของรางวัลของงานกาชาดน่านและของดีเมืองน่านประจำปี 2568 รวมทั้งเป็นกิจกรรมการจัดหารายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขกุศลนะครับ ด้านสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดน่านในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในด้านต่างๆ
งานประจำปีและของดีเมืองน่านประจำปี 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ที่ริมแม่น้ำน่าน เชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือสำหรับปีนี้บัตรสลากกาชาดการกุศลใบละ 50 บาท โดยรางวัลที่ 1 คือรถยนต์ Toyota Fortuner รางวัลที่ 2 รถยนต์ Toyota Revo และรางวัลต่างๆ อีกมากมาย และในปีนี้ก็ยังมีการจัดพื้นที่จัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปพื้นที่สร้างสรรค์สินค้าหัตถกรรม และสินค้าชุมชนของดีจากแต่ละอำเภอมาวางจำหน่าย มีการประกวดนางสาวน่านธิดาดอย การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งและหางเครื่องอปทน่าน การแสดงของเด็กนักเรียนและเยาวชน จังหวัดน่าน การแสดงกิจกรรมเยาวชนต้นแบบ To be number one จังหวัดน่าน การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล และสารวัตรกำนัน รวมไปถึงการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลด้วยค่ะ
ครับน่าสนใจที
ช่วงนี้ค่ะพาไปดูความสวยงามของซากุระเมืองไทยกันบ้าง ซึ่งตอนนี้ดอกพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยที่สถานีวิจัยขุนช่างเคียน อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ บานสะพรั่งจนหุบเขากลายเป็นสีชมพูแล้วค่ะ บริเวณสถานีวิจัยเกษตรที่สูงขุนช่างเคียนในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ มีต้นพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยนับร้อยต้นนะคะ ที่กำลังออกดอกสีชมพูบานสะพรั่งเต็มหุบเขาทำให้มีนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวและถ่ายภาพความสวยงามกันอย่างคึกคักเลย ซึ่งต้นพญาเสือโคร่งได้ออกดอกกลางสวนกาแฟที่กำลังออกผลผลิตเช่นเดียวกันทำให้นักท่องเที่ยวก็พากันหามุมเลือกถ่ายภาพความสวยงาม และยังมีพ่อค้าไอศครีมก็นำไปจอดขายในบริเวณนี้ด้วยนะคะ แม้ว่าสภาพอากาศจะหนาวเย็นแต่กลับขายดีค่ะ รวมไปถึงชาวบ้านขุนช่างเคียนก็ได้มาเปิดขายผลไม้ อย่างเช่นสตรอเบอรี่อบแห้งสตรอเบอรี่สด มันเทศข้าวโพดเผานะคะ ก็มีกลิ่นหอมเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาซื้อกันค่ะ
ทั้งนี้นะครับถือว่าดอกพญาเสือโคร่งจุดนี้ใกล้ตัวเมืองมากที่สุด ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปเที่ยวชมความงามได้คาดว่าน่าจะบานเต็มพื้นที่ไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์จากนั้นก็จะเริ่มร่วงโรยและนักท่องเที่ยวยังสามารถเดินทางไปยังบ้านม้งขุนช่างเคียนที่ห่างจากสถานีวิจัยเกษตรที่สูงประมาณ1 กิโลเมตรชมวิถีชีวิตชาวเขาเผ่าม้งและยังมีต้นพญาเสือโคร่งที่ปลูกไว้กระจายทั่วทุกหมู่บ้านแต่มีต้นพญาเสือโคร่งที่มีดอกสีขาวเพียงต้นเดียวนอกจากนั้นก็ยังมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากพาครอบครัวไปกางเต็นท์นอนพักค้างแรมที่ใต้ต้นพญาเสือโคร่งที่บานเป็นสีชมพูสวยงามบริเวณลานกางเต็นท์ดอยปุยซึ่งอยู่ในเส้นทางเดียวกันซึ่งจุดนี้ครับกลางคืนก็จะยังมองเห็นดาวบนดินหรือว่าแสงไฟตัวเมืองเชียงใหม่ทำให้เป็นที่นิยมนอนกางเต็นท์พักค้างแรมสัมผัสอากาศหนาวครับสวยทั้งกลางวันกลางคืนที
หน่วยพื้นที่ที่จังหวัดลำปางกันบ้างค่ะ ซึ่งทางจังหวัดลำปางเองก็มีการนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ให้บริการประชาชนในพื้นที่ของอำเภอห้างฉัตร นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง เป็นประธานเปิดกิจกรรม หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดลำปาง ที่โรงเรียนวอแก้ววิทยาอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางนายอำเภอห้างฉัตรบุคลากร หน่วยแพทย์พอสว และประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
การออกหน่วยในครั้งนี้มีการตรวจรักษาและดูแลรักษาสุขภาพที่จำเป็นให้กับประชาชนในลักษณะของการแบบผสมผสาน มีทั้งการบริการทางการแพทย์พื้นฐานรักษาโรคทั่วไป ตรวจวัดความดันโลหิต ตรวจความแข็งแรงของร่างกาย รวมถึงให้คำปรึกษาด้านโรคหัวใจ เบาหวาน มะเร็งเต้านม และโรคทางเดินระบบหายใจ ตลอดจนได้จัดให้มีงานบริการด้านการแพทย์แผนไทย ด้านทันตกรรม ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต นอกจากนี้ได้จัดให้มีบริการพิเศษด้านอื่นๆ ทั้งบริการตัดผม ตรวจวัดดัชนีมวลกาย และตรวจวัดสายตาประกอบแว่นแก่ผู้สูงอายุ ซึ่งทุกโรคทุกอาการที่ประชาชนเจ็บป่วย และได้เข้ามาใช้บริการที่หน่วยบริการ จะได้รับการแจกจ่ายยาเวชภัณฑ์ เพื่อใช้สำหรับรักษาอาการป่วยในระยะเบื้องต้น โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
นอกจากนี้คณะยังได้ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางจำนวน 2 ราย พร้อมมอบยาชุดพระราชทานเงินช่วยเหลือ และสิ่งของอุปโภคบริโภคที่รับการสนับสนุนจากเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง กิ่งกาชาดอำเภอเมืองปาน ทีมพม.หนึ่งเดียวลำปาง เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในท้องถิ่นธุรกันดารและการคมนาคมไม่สะดวกให้ได้รับการบริการด้านสาธารณสุขอย่างทั่วถึงค่ะ